สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาคุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนสแกนน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาเตรียมความพร้อมค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดสามหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ยี่สิบแปดหน้าสามสิบค่ะเด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะหมนพูดแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะในเทอมหนึ่งของเรานะคะ ก็ในคลิปของวิชาเตรียมความพร้อมคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะให้การบ้านอีกสามหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่สามสิบเอ็ดถึงหน้าที่สามสิบสามค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะประมาณ สี่ถึงห้า หน้าก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ให้คำแนะนำเด็กๆทำให้จบเล่มเลยนะคะ เพราะว่านี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายในการสอนออนไลน์แล้วค่ะ จะเป็นอ่าอ่าคลิปสุดท้ายแล้วก็จะเป็นอ่าวิชานะคะ จะเหลืออีกหนึ่งวิชานะคะในในคลิปของอ่าวันนี้นะคะ ก็อาทิตย์หน้าค่ะ เราจะมีการสอบนะคะแบบออนไลน์กันแล้วนะคะ ส่วนวิธีการสอบนะคะ คุณครูก็จะส่งนะคะลิงก์นะคะ ให้ทางกลุ่มรายอนุบาลหนึ่งของเราค่ะ แล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบต่อไปนะคะ ค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้านะคะสู่บทเรียนค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักนะคะเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ บุคคลสำคัญค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระที่ห้าค่ะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่าคะอ่าพระมหากษัตริย์ไทยนะคะของเรานะคะก็จะเป็นรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะมีความเคารพค่ะ มีความเคารพจงรักภักดีต่อรัชกาลที่สิบนะคะ แล้วก็ทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็การที่เราจะทำดีนะคะ เพื่อพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ ก็คืออันดับหนึ่งเลยตั้งใจเรียนค่ะ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ต่อเพื่อนแล้วก็เป็นบุคคลนะคะที่ดีต่อสังคมนั่นเองค่ะ ไม่สร้างความเดือดร้อนนะคะ ให้แก่สังคมแล้วก็ให้แก่ครอบครัวของตัวเองนั่นเองค่ะค่ะ การทำสิ่งที่ดีนะคะ ต่อตัวเองค่ะ ต่อครอบครัวนะคะ แล้วก็ต่อสังคมค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนทำดีต่อพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นะคะ บุคคลสำคัญค่ะ ในกลุ่มสาระพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ คุณครูนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทบทวนค่ะอ่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนนะคะ A นะคะ A ถึง Z นะคะ พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กกันนะคะ เพราะว่าจะมีในข้อสอบด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นจำนวนตัวเลขค่ะ ให้เติมจำนวนตัวเลขนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบ ที่เป็นเลขอาราบิกเองค่ะ จะมีในข้อสอบด้วยนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ทบทวนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็ก B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็ก C พิมพ์ใหญ่ C พิมพ์เล็ก D พิมพ์ใหญ่ D พิมพ์เล็ก E พิมพ์ใหญ่ E พิมพ์เล็ก F พิมพ์ใหญ่ F พิมพ์เล็ก G พิมพ์ใหญ่ G พิมพ์เล็ก H พิมพ์ใหญ่ H พิมพ์เล็ก I พิมพ์ใหญ่ I พิมพ์เล็ก J พิมพ์ใหญ่ J พิมพ์เล็ก K พิมพ์ใหญ่ K พิมพ์เล็ก L พิมพ์ใหญ่ L พิมพ์เล็ก M พิมพ์ใหญ่ M พิมพ์เล็ก N พิมพ์ใหญ่ N พิมพ์เล็ก O พิมพ์ใหญ่ O พิมพ์เล็ก P พิมพ์ใหญ่ P พิมพ์เล็ก Q พิมพ์ใหญ่ Q พิมพ์เล็ก R พิมพ์ใหญ่ R พิมพ์เล็ก S พิมพ์ใหญ่ S พิมพ์เล็ก T พิมพ์ใหญ่ T พิมพ์เล็ก U พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์เล็ก V พิมพ์ใหญ่ V พิมพ์เล็ก W พิมพ์ใหญ่ W พิมพ์เล็ก X พิมพ์ใหญ่ X พิมพ์เล็ก Y พิมพ์ใหญ่ Y พิมพ์เล็ก Z พิมพ์ใหญ่ Z พิมพ์เล็ก ค่ะ อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะทบทวนแล้วก็นำเด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีในข้อสอบด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคุณครูก็จะพาเด็กๆไปดูคลิปต่างๆนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
A B.
C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ค่ะเด็กๆเราก็ได้ทบทวนนะคะตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คลิปที่ครูนำมาฝากค่ะ เพราะว่านะคะอาจจะเป็นคลิปเดิมซ้ำๆค่ะ แต่ก็เป็นบทเรียนนะคะที่เราอาจจะได้จำมานะคะมาในการเรียนหนังสือค่ะแล้วอาจจะเกี่ยวกับข้อสอบก็ได้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิทยาเตรียมความพร้อมขึ้นมาค่ะ เปิดไว้หน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ในหัวข้อค่ะ ลากเส้นพาเด็กไปจับผีเสื้อค่ะ ในรูปนะคะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ก็จะมีนะคะที่ดักจับผีเสื้อเองค่ะ แล้วก็ให้โยงเส้นค่ะ ให้ลากเส้นนะคะ ตามเส้นลงมาเลยค่ะ มาถึงนะคะอ่าพุ่มดอกไม้ค่ะ ที่มีนะคะผีเสื้อสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ สามสิบสอง ค่ะ ในหัวข้อค่ะ ลากเส้นนะคะ พาลูกสุนัขไปหาแม่สุนัขนั่นเองค่ะ ในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นรูปของสุนัขตัวน้อยๆค่ะ อยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็นั่งอยู่นะคะ ก็ให้ลากเส้นตามอ่าเส้นนะคะ ไปหารูปนะคะของแม่นะคะ สุนัขที่มีอ่ากระดูกลอยอยู่นั่นเองค่ะ ก็ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ ธงชาติอาเซียนนะคะ ลากเส้นตามรอยประค่ะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ในรูปภาพรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปของอ่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ที่แต่งตัวเป็นชุดประจำชาติไทยค่ะ แล้วก็จะมีธงชาตินะคะ ไทยนั่นเองค่ะ ก็ให้ระบายสีให้ตรงนะคะ กับธงชาติไทยค่ะ ในเส้นแรกนะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ เส้นที่สองก็เป็นสีขาวค่ะ เส้นที่สามก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เส้นที่สี่ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็เส้นที่ห้าก็จะเป็นสีแดงค่ะ ต่อไปเราจะมาดูรูปข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นรูปนะคะของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ แต่งตัวประจำชาติลาวค่ะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ พร้อมด้วยระบายสีธงชาติลาวนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีที่สองก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็เส้นที่สามก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธงชาติประจำชาติลาวนั่นเองค่ะ ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะ การบ้านนะคะ ในวิชาเตรียมความพร้อมค่ะ จะมีทั้งหมด สาม หน้าค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ หน้าสาม หน้าที่ สามสิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ แต่ก็จะเหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า หน้านะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ แนะนำเด็กให้ทำให้จบทุกหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะจะ อ่า เราจะมีการเรียนออนไลน์นะคะ คลิปนะคะ นี้นะคะก็จะเป็น อ่า อีกหนึ่งคลิปใช่ไหมคะ แล้วก็จะจบนะคะ การเรียนออนไลน์ในเทอมนี้แล้วนะคะ แล้วจะเป็นการสอบของอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็คุณครูก็อยากจะฝากนะคะ อ่า อีกเล่มหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นสมุดเขียนตามรอยประนะคะ ก็ให้เขียนนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งหน้าเหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ จะจบการเรียนออนไลน์ของเทอมหนึ่งแล้วค่ะ แต่ก็เป็นการฝึกนะคะ ตัวเองเป็นในตัวด้วยนะคะ และคุณครูก็จะมีคลิปนะคะ มาฝากให้กับเด็กๆค่ะ อาจจะเกี่ยวกับบทเรียนที่เราเรียนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เป็นการทบทวนความจำไปด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
The lesson of the day is
Numbers.
Listen. One, one, two, two, three, three, four, four, five, Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten.
Listen and repeat.
One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten.